迫る初夏、地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシンライダーライダー仮面ライダー仮面ライダーライダー。
ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ID RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน เริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ID ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนแห่งฮอกวอตส์วันนี้ปู่ดัมเบิลดอร์ จะมานำเสนอ ดาบแซดและทารอน วันนี้เพื่อนๆขอให้เล่นปู่ไฟนะครับ แบบตึงๆ แล้วก็ขอตีก่อน มาถึงก็บวกเลยว่ะ วันนี้เพื่อนๆ บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เล่นเป็นมาเกก้าไปใช่ไหมมาเกก้าสายเร็วนะครับ วันนี้ก็มา test ปู่ให้เลยนะครับผม มาประมาณนี้เลย rune ที่ผมเอามานะครับจะเป็น rune Awake Spirit Stain นะครับ ความเร็วในการโจมตี rune ของ rune นี้นะครับอยู่ที่ 32% นะครับผม และพลังแฝงเราก็เป็นนกกระจิบนะ อันนี้เอามาลอง test เฉยๆนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าถ้าเล่นสายนี้มันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว item เนี่ยผมมั่วเลยแล้วผมจะไม่ขึ้น rune item พลังแฝงนะครับ ให้เพื่อนฟังกันเอาเอง ผมก็เป็นคอนเทนต์ฮานะครับ ก็ไม่แนะนำนะ ผมก็จะไม่ขึ้นพวกไอเทมนะครับ คลิปไหนที่แบบไม่มี item อะไรเงี้ยก็นั่นแหละ ให้รู้ไว้ว่ามันเกรียนจริงๆฮะ <laughs> แต่น่าเบื่อนะ เจอแต่ไอ้นี่มันเล่นเชิงแบบเชิงตีไกลไง เล่นเชิงตีไกลไง เชิงตีไกลไง ตายนกกระจิบ นกกระจิบปิ๊บปิ๊บ นกกระจิบปิ๊บปิ๊บนี่อยู่จากฮอกวอตส์นกกระจิบปิ๊บปิ๊บอาจิบเบอร์บี้เรอบี้เบอร์ปุ๊บปุ๊บปึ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 ๊บ ไม่ตายกูสักทีกูร้องเพลงจะจบอยู่แล้ว อยู่ที่135นะครับ นี่คือต้นเกมนะเลเวล ผมคิดว่าก่อนเลเวล3เลเวล4อ่ะปู่มันตีไวอยู่แล้วเนาะมันก็จะเป็นแบบปา skill 1ปา skill 2ไปแล้วก็กดตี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 นะครับมันก็ความเร็วของปู่เขาเองนะครับยังไม่มีของแบบพวกดาบทรงดาบแซดเลยนะครับเดี๋ยวมาลอง test ว่า ดาบแซดบวกกับทารอนจะเป็นยังไงครับทารอนผมคิดว่า เอามาคู่พลังแฝงนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ เป็น max ซะด้วยถ้าเราพลาดทีเดียวก็โดนบินใส่แน่นอนครับ ไอ้มาฟอยเรียกมันว่ามาฟอยแล้วกัน ไอ้ตัวร้าย เด็กสตาร์ป่าฮะ เด็กสตรูเด็กสตรูแล้วจังหวะนี้จะเข้ามาปาดจะปาด อย่างนั้นเหรอนายเรียนบทเรียนฮอกวอตส์แล้วฮอกวอตส์มี stun จากแฮร์รี่พอตเตอร์ ครูมาฟอยอมมาฟอยไปแล้วเฮอร์ไมโอนี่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  กูมั่วหมดแล้วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เฮ้ยบางทีก็เหนื่อยอะเรื่องพูดเยอะแล้วก็เจ็บคอ ดังคำคม ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคออันนี้เรื่องจริงเลย ไม่นะเราไม่ช่วยเพื่อนดีกว่าฮะอุ้ย อะไรครับเนี่ย มาฟอย มาฟอย มาฟอยเองจะมา สิทธิ์มันจะล้างครูได้ยังไง ให้เกียรติปู่ด้วย ปู่อยู่มานาน เกิน8 ปีเนี่ย อันนั้นลุงอันนั้นลุงอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ ช่างแม่งช่างมันนะครับโหจะบอกว่าช่างแม่ง เอาไปเลยแล้วกัน ตีไปก่อนนะ ตีไปก่อนครับในเชิงว่าเด และเป็นสานิตป่าด้วยครับโอ้โหเจ้าตัวนี้ เรียกได้ว่า เป็นมะเร็งอีกตัวแล้วกันนะครับ160 ขึ้น160 แล้วนะครับ
ถูกโจมตี
ป้าบซึกดา ซิกดู โอ้โหซิกดู ซิกดูนี่มันคืออะไรกังฟูแพนด้ามายังไงก่อน ซิกดู เฮ้ย วิเลียมหมอ เรียมหมอน้อง น้องอีกไม่ดีเลยนะครับ น้องจะมาทำร้ายพี่แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ โอ้โหมีการเปิดปะทะทีมออนเกิดขึ้นครับหิวเหรอหิวเหรอหลบซ้ายหลบซ้ายแล้วตีคืนแล้วตีคืน เราจะต้อง เอาคืนเจ้าเรือมาให้ได้ครับ แต่ในเรื่องของระยะก็จริงๆระยะเราก็ค่อนข้างที่จะกวนตีนเหมือนกันนะพูดกันตามตรงนะครับ ใครเคยเจอปู่แบบเล่นระยะกับมัน กวนตีนมากบอกเลยทั้ง slow ทั้ง stun นะครับ นี่ไง slow ไปก่อน แดกเข้ามาก็สู้ดิก็สู้กับประจันหน้ากัน เอ๊ะรู้สึกว่า เราจะแพ้ในตอนที่ดูดเลือดป่ะเดี๋ยวมาดูดเลือดป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงดี แต่ยังดีครับมัลฟอยยังไม่เลือกที่จะเล่นเราไปเล่น carry ไปเล่นเฮอร์ไมโอนี่ เทวนาถเป็นเฮอร์ไมโอนี่ไปซะงั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สุดสวยของเรา ตีไปก่อนครับ เฮ้ย200เลยเหรอ เฮ้ยนี่มันแทบจะเป็น carry ตัวหนึ่งไปซะแล้ว 200% เลยเหรอ ตอนนี้มา2ครับเราหย่องๆไว้ก่อน แต่ระวังไว้นะครับไอเรื่องของในการตีไวเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆว่าให้ระวังไว้เลยนะครับถ้ามันขึ้น 200% แบบนี้หมายความว่าอะไร ผมเว้นให้ตอบแป๊บนึงหมายความว่า เพื่อนๆจะปวดมือครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ระวังจะปวดมือนะครับไม่กดตีกดตีกดตีรัวๆ กดตีรัวๆแล้ว flicker เข้าไปในจังหวะนี้โอ้โห ulti มันช่างใกล้ซะเหลือเกินแล้วผมวางใกล้เกินไปในจังหวะนี้เราสวนแล้วนกกัจจี้เป็นยังไง ไอ้มาฟอย มันเอาไม้กวาดมาบินใส่ผมว่ะ มันจะแบบภาคแรกเลยที่แบบเขาจับอะไรกันนะแมงปอป่ะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนานละ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังไงสิบิ๊กซีนีมาน่ะบิ๊กซีนีมาเขาฉายตอนกลางคืนเว้ย เน็ตฟง Netflix อะไรไม่รู้จักเว้ย แต่บิ๊กซีนีมา บิ๊กซีนีมาหลบซ้ายดิครับซ้ายแล้วสวนซ้ายแล้วก็สวนปู่มหามุนี เฮ้ย ใครตัวนี้ใคร โอ้ skill 2พี่แกไกลขนาดนี้เลยเหรอ พวกท่านพร้อมที่จะเข้าสู่ บทเรียนนี้หรือยัง ความเร็วในการโจมตี 200% นี้จะทำให้ผู้ท่านจะเป็นมักเกิลนะครับ กลายเป็นผู้ใช้ไสยเวททันที เป็นพ่อมดแห่งดับเบิลดอร์ ว่าไปเรื่อยครับเนี่ยยูทูบเบอร์มันก็พูดไปเรื่อยอย่าไปฟังผมเยอะ ดูดิ นี่คือการตีครับที่183มันก็เกี่ยวจากการเก็บ stack ของดับเบิลดอร์ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมพอตีในความเร็วสูงสุดของมันก็ 200% นะครับ อย่าลืมใช้ skill กันด้วย ไม่ใช่ตีอย่างเดียวนะใช้ skill กันด้วยนะครับ
เพื่อวันที่ดีกว่า
เพื่อวันที่ดีกว่า โอ้โห เขาจะไปฮอกวอตส์ มาเลยครับฟอร์สการ์ดผมขอขึ้นฟอร์สการ์ดไว้ ยืนตีนิดนึงนะ ฟอร์สการ์ดก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกแทบจะทุกคลิปนะครับ มี damage จากโบนัสเวทนะครับ50แล้วก็การพวกเวทการพวกกายภาพได้ดีเลยนะครับสำหรับฟอสการ์ดแบบนี้แล้ว flicker เข้ามาก่อนนะครับ นี่ต้องจ่ายคือเกี่ยวทีเดียวเราล่วงเลยครับเป็น item แบบสายฮาก็มันก็น่าที่จะบางนะครับ มันจะมีเกาะแบบนี้แค่นิดนึงแค่นิดเดียวนะครับ แต่ก็ ไม่น่ารอดถ้าโดนเกี่ยวถึงเนื้อไม่น่ารอดนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซานิก็คอยช่วยแบกนะครับอยู่ตอนนี้เป็นตัวที่ น่าเบื่อเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตัวไม่เก่งจริง ผมชอบเล่นเลยช่วงนี้นะซานิส เอาเด้เอาเด้ กดเวทมานี่เวทเลือดเต็มนายก็เป็นผู้ใช้ใส่เวทเหมือนกันสินะเด็กซ์ตู้เด็กซ์ตู้โดกุตีเด้ โดกุตีเด้ โดกุตีเด้ ต้องตัวกูตีดิเฮ้ย ไปแล้วจ้า แม็กซ์ตายเนี่ยโอเคแม็กซ์ตายเลยครับเสียวมาโดนล็อกหัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นในเรื่องของ บุมติ๊กหรือว่า เผาแหละผมคิดว่า นายจะมาอมเราอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เรามีแฟนแล้วนะเว้ย <laughs> ช่างมัน อะไรนะไอหินแดงๆของเวทอาโคนี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอาโคนี่เนี่ย บับแดงไว้หน่อยครับเอาไว้ตี ขอได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ซิป เฮ้ย หรือนี่เขาคำนวณมาแล้ว นายก็เป็นผู้ใช้จะคำนวณ เวทคำนวณเหมือนกันเลยนี่ เวทคำนวณแล้วตีไปสอง ไม่ไหวแล้วว่ะ เราต้องเป็นคนยืนแทงอ่ะอารมณ์แบบเราเล่น carry เลยนะครับเมื่อกี้เด็กสตาร์ stun พอดีนะแต่ผมงงกับซิปว่าตอนแรก ผมคิดว่าเขาเป็นผู้ใช้สายเวทเว้ย คำนวณไปแล้วว่าจุดสุดท้ายอ่ะมันจะไปตกตรงที่ใครสักคนหนึ่งแล้วไปตกอยู่ที่แม็กซ์นะครับเมื่อกี้โคตรแม่น ชื่อท้ายอะไรดีวะเพื่อนๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสโลว์แม่งเลยแล้วกัน <laughs> พวกท่านจะได้ดูว่า ในเมื่อสายเวทแบบนี้ไม่ได้ขึ้นเจาะเกราะ จะตีเข้าหรือไม่นะครับ แต่ณตอนนี้ ไอ้นี่หลายทีแล้วแต่ต้นเกมเล่นเล่นอะไรฮะระยะเหลอระยะเหลอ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  เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เหมือนเล่น carry เลยเพื่อนๆก็นั่นแหละ ปวดมือหน่อย มันน่าจะไม่ปวดหรอกแต่เล่นเล่นนานๆนะถ้าใครชอบแบบติดใจก็เล่นนานๆนี่ น่าจะปวดอยู่นะครับ ปวดยันข้ออ่ะปวดยันข้ออ่ะ
ถูกโจมตี
โอ้โห ไปแล้วหนึ่งครับ ดูตีเลย นี่มีคลิปอันนี้ผมการันตีให้ผมเอาเวกมาจริงๆนะครับเอาเวกสปิริตสเตนย้ำให้อีกที ย้ำให้อีกทีฉันอยากจะย้ำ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 ซอยซอยซอย ดูดิ ดูผมตีดิ เชี่ย แน่รู้ทรงน่ะ บอกแล้วว่าอย่าอม เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เตียบ จอนี้แตกเลย ดูดิซานิโคตรน่าเกลียดอะ สวยครับผม สวยครับพี่ดีครับผมเมาฟอยมอยเฟามอยเฟาแล้วจอนี้ ไปเมาซอยเลยครับ เมาซอยนี่คือนอนกองกลางซอยครับ ซอยกลางด้วย ซอยกลางด้วย ไปดีกว่า ไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับตัวนี้ไม่ต้องบูแล้ว ไม่ต้องโกงไม่ต้องกลับบ้านแล้ว บูแล้วจังหวะนี้ปูกูฟิกขึ้นหน้าหน้าหน้าอย่างเดียวจังหวะนี้หน้า หน้าเกือบแหก เฮ้ย แล้วดีนะที่กูไปขึ้นเครื่องไปกับเขานะครับผมแม่งกล่าวแบบ มันคือกบฏของดับเบิลดอร์ เอ้ย โอเคประมาณนี้ผมชอบว่ะไอ้คอนเทนต์แบบคอนเทนต์แบบตีไวไม่รู้สึกว่าไอ้ตัวช้าๆนะครับตัวช้าแม่งก็กลายเป็นแบบผิวไอ้ตัวที่มันตีไวอยู่แล้วแม่งก็ยิงผิวขึ้นไปอีกนะครับ ปู่ดับเบิลบอลหรือว่าตู่ ปู่ไฟของเรานะครับความเร็วในการโจมตี 200% นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม ทั้งสายนี้สายนี่หลุดเลยเหรอผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะ เขาก็ยังเล่นกันอยู่เนี่ย